ด้วยตัวนู้นตัวนู้นมันมืด
ในถ้ำจะมืดหน่อยนะคะ
มันมืดเนี่ย
จะส่งทางให้หน่อยมีไหม
ไงอยู่บนเขาลูกนี้ไงเรากำลังจะขึ้นไปบนวัดถ้ำแก้วกัน
เนี่ยไอ้มันเป็นเยอะ ใช่แล้ว
วิ่งอยู่นี่เขาเดินเอาเนี่ยตรงนี้
โอ้ทำไมพูดเก่ง
อ๋อไม่ใช่
เขามาจากบ้าน <gasps> ขึ้นภูเขาแล้ว
โอ้แล้วเราจะขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย
โอ้โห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  ตอนตรงนี้มันจะเสียวนะ ตอนนี้มันตับบเดียว
โอ้โหดูดิก้า
สูงมากเลยอะดู เห็นชาวบ้านเขาเลยอะเห็นบ้านชาวบ้านเขาเลยอะดูดิ
โอ้ย
ดูดิ อุ้ยดูหน่อยโอ้นู่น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  วันนี้เราเคยมายังพอ
เคยมาแล้วหลายรอบแล้วด้วย ตอนนั้นดีพ่อจะต้อง
อ้าว โอ้โห
เออเจอ
ตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำแก้วแล้วนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นป้ายลูกศรชี้บอกทางเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าข้างในวัดถ้ำแก้วจะสวยงามแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
เจ๊พระเหรอ นี่พระด้วยเหรอ
มีหลายถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำหนึ่ง มันมีสองถ้ำนะ
มีหลายถ้ำอันนั้นอะไร
แต่เป็นถ้ำแบบเล็กๆต่อไปถ้ำใหญ่ๆอเมริกา
ถ้ำแก้วปะการัง ถ้ำแก้วมหัศจรรย์
ดูหน่อยทุกคนดูหน่อย
ไปกันเลยค่ะ
น่าตัวมาก โอ้โห
จุดชมวิว
ดูดิคะมีพระองค์นี้ด้วย
นั่นแหละ ขึ้นไปยอดเจดีย์ก็ดีเดินก่อนเดินขึ้นไปเลย
อ๋อ ข้างบนเป็นจุดชมวิว แล้วก็มีพระมหาเจดีย์ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเข้าไปในวัดถ้ำแก้วกันก่อน
ทำก็ทำแบบเนี้ย ไม่แบบ
ทำไมมัน แม่หล่อหล่อ
ร้อนอยู่ลูก
โหดูไอ้ก้าวสบาย ความมืดจะมาหาเราแล้วไปเลย
อ้าว เราเดินมาถึงทางลงแล้วค่อยๆนะคะ
มาหากันเลย
จ้าเดี๋ยวหน้าจิ้ม ตรงนี้มันชันลูกระวังพ่อไปนำหน้าดีกว่า
ระวังนะคะ
ไม่น่ากลัว
ข้างในจะมืดๆหน่อยนะคะแล้วก็ทางลงก็จะเดินลำบากหน่อย
ไม่เรียกข้าว
เด็กๆต้องระวังนะคะ
เสียว
โอ้โหไม่ไฟฉายมาด้วยสิ่งพร้อมมากมาเดินมา ลงไหมจะวนจะสองทางดูทางข้างล่างก่อน <laughs> เอาเดี๋ยวลูก นะ นี่
จะมี
นี่ไงมันเป็นแบบ
ไว้
เดินลงมาเดินลงมาเนี่ยเดินลงมา เดินลงมา
ไว้จะไปจ่ายแล้ว
แต่มันต้องขึ้นมาอีกขึ้นมาใหม่ แกนำหน้าไปหน้าเก่ง ลงนั้นมีพญานาคไหมเนี่ยถ้ำพญานาคป่ะ ใช่ถ้ำพญานาคป่ะ
ขอบหรอ ขอบหรอ
หรือว่าถ้ำชาละวัน
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในถ้ำกันแล้วนะคะ
ถ้ำชาละวันป่ะมีจระเข้ป่ะ
แม่ค่ะทุกคน นวลดูนวลดูมันมืด
ในถ้ำจะมืดหน่อยนะคะ
มันมืดเนี่ย
แกส่งทางให้หน่อยลงมา
ไปเร็วไปเร็วทุกคนตามมาตามมาตอนนี้ยังมืดเลย
โอ้ย โอ้ยตรงนี้เข้าไปไม่ได้อะมันเตี้ยไปไอ้สองคนไปก่อน
จะบ้าเหรอ
เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ
เนี่ยไปดิ
ไปได้แต่พ่อไปไม่ได้มันเตี้ยไปเลย บายบายมีอะไรบอกพ่อด้วยนะข้างในอ่ะ
ตรงนี้จะแคบหน่อยต้องค่อยๆก้ม
โอ้
โอ้ย
ไข้ขามามันแค่ขนาดนี้เลยเหรอ จำไม่ได้มัน ไม่ได้มุดขนาดนี้นะ
ไม่ใหญ่ มาแล้ว
เ
เจออะไรหรือยังคะ
จอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
มันจะเป็นหินแป๊บแป๊บ
แม่ไปไหนคะ แปะตา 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 เฮ้ยตัวยังมีทำตาม
ไหนลองส่องไฟฉายดูสิคะ ไหน
เออนี่มาทางนี้เลย
นี่ไงถ้ำแก้วก็จะมีแก้วเห็นไหม เป็นแสงสะท้อนเห็นไหมคะ
หินแดงมันสว่างไปไม่ค่อยเห็นชัด
โอ้ย
พอส่องไฟหรือว่ามีแสงไฟไปกระทบนะคะ จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนแก้วค่ะ เป็นแบบ ใสๆนะคะ เกิดตามธรรมชาติค่ะ
เรื่องนี้มัน
ตรงนั้นมีทางต่อแต่ว่าในน้ำอ่ะ
แตะไปไม่ได้
หนูไม่อยากไป
เนี่ยตอนนั้นพ่อมาถ่ายนี่มันจะแว๊บแป๊บแป๊บเลยนะ
เอากล้องหันก็จะวับวับ
โอเคแสงก็ต้องเปิดแถบเลยครับ เดินดีๆ
เป็นไงคะ เข้าไปในวัดถ้ำแก้วสวยไหม
เรื่องดีอ๋อ
ตอบแม่สิ
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะวิ่งว้าว
แล้วเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
ถ้ามันเป็นยังไงบอกสิ
ถ้ามันเป็นแบบมืดๆร้อนๆ
มันเป็นหินแบบยังไง
แบบ
เหมือนแก้วใช่ไหมคะ
แก้วมากเลย
เหมือนสะท้อนแสงไว้ด้วย
ร้อนแสง ตอนหนูมามันไม่ใช่แบบนี้นะตอนแรกอะ มามันวิบวับวิบวับกว่านี้ อันนี้เราเอาจะต้องเอาไฟฉายส่องถึงมันจะวิบวับ
เนี่ย